วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวที่บ้านหนองแวงนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งสวยงามมากครับ อากาศดีครับ กับรถเกี่ยว Zoomlion FH 88 แรงนะครับ นำเข้ามาจากจีนแผ่นดินใหญ่ครับ เข้าประเทศไทย มาสาธิตเกี่ยวที่ บ้านหนองแวง อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ บรรยากาศท้องทุ่งครับ เห็นหลังเล็กๆนี้ราคาเป็นแสนนะครับ ทีมงานเซลล์เราครับ เซลล์เข็มทองแทรกเตอร์กัน เซลล์ผู้หญิงเซลล์ชื่ออ้อแอนะครับ เซลล์ผู้ชายชื่อ อะไรไม่รู้ ลืมชื่อไปแล้วครับ บรรยากาศครับ ถามเจ้าของนาเขาบอกว่า ปล่อยปลานิล ปล่อยปลาขาวนะครับ ไม่ทราบว่าคือต้นอะไรนะครับ บรรยากาศโฮมสเตย์ครับ ประมาณ6 ไร่ครับ เกี่ยววันนี้นะครับ ข้าวล้มครับ ข้าวล้มนอนราบครับ ไปยันนู่นครับ สุดไปแล้วครับ ติดป่าไม้เลยครับ ขออนุญาตเว้าภาษาบ้านผมนะครับ บ้านนครพนมครับ เก็บกกลินคำเว้าไทย เจ้าของนา เพิ่น จับปลาค่อนมาขังไว้ในแยงเกี่ยวนะครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งน้อยครับ ทอด พอดีทอดให้กินตอนเที่ยงนะครับ กับต้มเป็ด ต้มเป็ดกับลาบเป็ดครับ ย้ายแปลงมา เกี่ยวแปลงนี้นะครับ มาเบิ่งการทำงานแบบยาวๆไปครับ ผมจะคนนครพนมครับ มาเฮ็ดงานอยู่บริษัท Zoomlion นี่ก็ได้ปีหนึ่งแล้วครับ มีโอกาสได้มากับรถเกี่ยวครับ อยู่ จังหวัดมหาสารคาม บรรยากาศบ้านเฮา บรรยากาศดีครับ พี่น้อง พี่น้องเขาใจดีครับ มีหยังก็เฮ็ดสู่กินครับ บ่เคยหวงกินครับ คนอีสานเฮาครับ อีสานเจริญครับ เบิ่งการทำงานครับ ลุยลมครับ การเกี่ยวข้าวล้มครับ เกี่ยวจั่งใดครับ เบิ่งครับ เบิ่งเอาครับ บ่ใหญ่บ่น้อยครับ ขนาดกำลังดีครับ กระทัดรัด ตะมุตะมิดีครับ 88 แรงครับ ใหญ่กว่าคูโบต้าหน่อยนึงครับ คูโบต้า 70 แรงครับ อันนี้ 88 ครับ ลุยลมไปเบิ่งครับ นี่ปลาคอดแล้วครับ แต่เจ้าของนาเขาเก็บออกแล้ว รอบเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับ เปิดระบบทั้งหมด ข้าวล้มครับ ต้องเข้าใจเกี่ยวครับ ต้องค่อยๆ ไปนะครับ ไปไวติดคอครับ ภาษาอีสานก็แค้นคอครับ แค้นเข้า